โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่มี ID สวยๆนะครับ ต้องการขายนะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook หรือแฟนเพจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ โอเค ก็ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะ การ์ดนะครับ มีตัวลิงก์คามิลนะ ตัวนี้สเกลโคตรเยอะอะตัวเนี้ย ก็มาพร้อมจี้ลิงก์ของมันนะ แล้วก็มีตัว ดีมิเตอร์นะครับ แคทเธอรีนาชุดแกะ ก็เป็น ID สวยๆนะครับ ราคาถูกพร้อมเล่น เหมาะกับลูกค้าที่งบน้อยนะครับ แล้วก็ ผู้เล่นใหม่ ก็น่าจะถูกใจ ID นี้นะ ราคาเริ่มต้นไม่แพงเลยนะครับ 350 บาท จี้ก็พร้อมเล่นนะครับ ออปชั่นเด็ดเลย แถมมีหมวกสงกรานต์ให้อีก นี่นะ เติมเองก็ไม่ได้ของขนาดนี้นะครับ ราคาเนี้ย บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ ใครเล่นใหม่อ่ะ มาซื้อไปได้เลยครับ เบิ้ลออกเกาะ จี้ออฟมีครบอ่ะ ทั้งเบิ้ลออกเกาะเลยนะ เบิ้ลในบัตรวาร์ป หมวกสงกรานต์ตัดนางฟ้าด้วยนะครับ นี่ ตัดนางฟ้าก็มีเยอะเลย คุ้มๆอ่ะตัวเนี้ย ใครงบน้อยไม่ควรพลาดนะครับ มีแกนหลุมดำให้ด้วย เป็นจี้มุดหลุมนะ ไปดูลูกเต๋าดีกว่า ก็เต๋าใหม่ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิป ก็ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ